นางสาวพิมพ์ภัทราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะรองประธานกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ เป็นประธานเปิดกิจกรรม Thailand Green and Smart Mining Forum 2024 เป็นกิจกรรมสำคัญของคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ ที่จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อให้การประกอบกิจการเหมืองแร่เป็นเหมืองแร่ของประชาชน ลดความขัดแย้งในการพัฒนาแร่ เกื้อกูลประโยชน์ร่วมกันระหว่างสถานประกอบการและชุมชน งานในวันนี้ได้มีการมอบรางวัล Thailand Green and Smart Mining Award ให้แก่ผู้ประกอบการที่ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ประกอบการที่มีธรรมาภิบาล ยังร่วมกันประกาศและลงนามในเจตนารมณ์การเป็นเหมืองแร่ที่มีธรรมาภิบาลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ของผู้ประกอบการเหมืองแร่ให้สาธารณชนได้รับทราบโดยทั่วกัน
โพแทสเนี่ยเราอยากเห็น ปุ๋ยกระสอบแรกที่เกิดจากประเทศไทย แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย กระบวนการของกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องของการให้ประทานบัตรเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วทั้ง3ประทานบัตรทั้งโคราชทั้งนครราชสีมาทั้งชัยภูมิแล้วก็ทั้งอุดรธานีนะคะเราให้ประทานบัตรไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยคงต้องไปเร่งสอบถามความคืบหน้ากับทางบริษัทผู้ได้ประทานบัตรนะคะซึ่งก็จะมี ประเด็นปัญหาที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะเราสิ่งสำคัญคือเราท่านนายกเองแล้วก็ทางท่านทิบดีรวมท่านปลัดเองเนี่ยเรา ลงไปสอบถามอยู่เรื่อยๆว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วความคืบหน้าถึงไหนเพราะเราอยากเห็นความมั่นคงของแร่เกิดขึ้นเพราะว่านี่คือ เกษตรกรของเราจะได้ประโยชน์ที่สุดนะคะก็สอบถามกันอยู่เรื่อยๆตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้ค่ะปี 70เนี่ยถ้าเป็นไปตามแผนที่วางไว้3ปีเห็นผลก็คือ 70 ค่ะอย่างน้อยๆประชาชนคนไทยเราได้ปุ๋ยที่ผลิตจากประเทศไทยเพราะฉะนั้นราคาเนี่ย เรื่องราคาเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเป็นราคาถูกแต่เป็นราคาที่สมเหตุสมผลที่ไม่ได้มีผลจากปัจจัยภายนอกเรื่องของสงครามเมื่อสักครู่ก็พูดถึงไปแล้วเรื่องของปัจจัยภายนอกจะไม่มีผลกับเรื่องราคาแน่นอนเพราะมันผลิตได้ในประเทศไทยเราอยากเห็นเรื่องตรงนี้มากกว่าคือความมั่นคงเสถียรภาพ ของการซื้อปุ๋ยอย่างน้อยๆมันมีแม่ปุ๋ยอยู่แล้วมันมีความมั่นคงเรื่องนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดถ้าทั้ง3ประธานบัตรเนี่ยผลิตออกมาได้ตามความคาดการณ์ที่เรามีไว้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ใช้ในประเทศแต่มันสามารถส่งออกได้ด้วยลิเธียม เราบอกแล้วว่าเราตอนนี้เนี่ย2แหล่งนะคะที่พังงาเนี่ยแหล่งแรกเนี่ยก็คาดการณ์และว่าจะสามารถผลิตแบตเตอรี่ได้ประมาณ1ล้านก้อนนะคะแล้วก็อีกแหล่งหนึ่งเรายังไม่ได้รับการรายงานผลเมื่อสักครู่ที่บอกไปว่าเราอยากเห็นการสำรวจนะคะแหล่งแร่ให้มากขึ้นได้มีข้อมูลมากขึ้นเพราะเราคาดหวังว่าเราจะได้เห็นแหล่งแร่ลิเธียมที่มีจำนวนมากขึ้นเช่นกันคือวันนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ยเราเชิญชวนนักลงทุนให้มาตั้งฐานการผลิตรถยนต์ EV วันนี้นอกจากเราเตรียมพร้อมเรื่องของสถานที่เราให้มาตรการต่างๆให้กับผู้ผลิตเข้ามาตั้งฐานผลิตในประเทศไทยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามีลิเธียมซึ่งเป็นแร่ในการสร้างแบตเตอรี่นะคะในการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยฉันคิดว่ามันสร้างความมั่นใจมากขึ้นให้กับผู้ผลิตว่าเราเนี่ยอย่างน้อยๆมีวัตถุดิบเรื่องของการจัดการแบตเตอรี่เราก็ไม่ได้คิดแค่วัตถุดิบที่เป็นลิเธียมหรือว่าไม่ได้คิดแค่เรื่องของการตั้งฐานการผลิตแต่เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยทางรัฐบาลและกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราคิดถึงเรื่องของการจัดการทั้งระบบทั้งผลิตนะคะใช้แล้วก็สุดท้ายก็คือการจัดการลดละแล้วก็รีไซเคิลวันนี้เนี่ย บริษัทหรือว่าผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลเนี่ยฉันคิดว่าเขาได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมีจิตใจที่ตระหนักถึงชุมชนและสิ่งแวดล้อมก็ให้กำลังใจค่ะเพราะว่าการปรับและการเปลี่ยนเนี่ยมันมาพร้อมกับต้นทุนที่เขาจะต้องจ่ายแต่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เราจะเห็นคือความยั่งยืนไม่ใช่แค่ผลกำไรที่จะได้รับแต่มันหมายถึงความยั่งยืนที่ลูกหลานของเราแล้วก็ประเทศของเราเนี่ยนะคะอย่างน้อยๆมีอาวุธและหนึ่งอย่างที่จะไปต่อสู้กับกติกาโลก ที่เขากำหนดถ้าเราปรับแบบนี้ค่อยๆปรับ จากบริษัทที่ใหญ่ที่มีต้นทุนมากมาสู่พี่น้อง SME และผู้ประกอบการย่อยๆถ้ามันทำได้ทั้งหมดทุกๆบริษัทหรือว่าผู้ประกอบการฉันคิดว่าเราก็คง มั่นใจได้นะคะว่าเหมืองแร่เนี่ยจะเป็นเหมืองแร่ที่เป็นเหมืองแร่ยั่งยืนที่คู่ชุมชนจริงๆค่ะ